CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch5 Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch5 กับรายการ Catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ Catch5 ที่จะแนะนำเทคนิคด้านไอทีสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน Apple Music ครับ กับวิธีการติดตั้ง Apple Music ในคอมบน Windows 10 และ Windows 11 ได้ง่ายๆครับ ณ ปัจจุบันครับ Apple Music นะครับมีการทำแอปแยกแล้วสามารถดาวน์โหลดใน Microsoft Store ได้แล้วนะครับทำให้เราสามารถดาวน์โหลดติดตั้ง Apple Music ได้เลยนะครับ เมื่อเราล็อกอินแล้วนะครับ ก็จะมีการลิงก์ข้อมูลในส่วนของ Apple Music ที่เราเคยใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ iPhone iPad นะครับ ที่เราเคยสร้าง playlist หรือเพลงที่เราชอบฟังเป็นประจำนะครับนั่นก็จะมีการลิงก์ข้อมูลเข้ามานะครับทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งขั้นตอนในการติดตั้งนั้นทำยังไงเดี๋ยวเราไปชมกัน แต่ก่อนจะไปชมครับ ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเลยด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการติดตั้ง Apple Music ในคอมบน Windows 10 และ Windows 11 กันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการติดตั้ง Apple Music บนคอมพิวเตอร์นะครับ บน Windows 10 และ Windows 11 นะครับ ก็คือพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้ว กดเข้ามาก็เจอหน้านี้นะครับ ก็คือกดเข้ามาก็ติดตั้งได้เลยครับ คือต้องบอกว่าโปรแกรมในส่วนของ Apple Music ตัวนี้นะครับใช้งานได้ง่าย เพราะปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าทาง Apple นะครับมีการแยกตัวแอปพลิเคชันชัดเจนนะ ไม่ว่าจะเป็น Apple TV iTunes Apple Device นะครับ ก็คือตัว Driver นะครับของตัวการใช้งานกับตัวแอป iPhone หรือ iPad นะครับเป็นเฉพาะ Driver นะครับแยกมาชัดเจนนะครับทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ สะดวกมากขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าใครที่ใช้งาน Apple Music อยู่นะครับ ก็แนะนำว่าติดตั้งเถอะใช้งานได้สะดวกและยังก็คือฟังเพลงได้คุ้มค่าด้วย เพราะว่าทุกทีเราต้องฟังเฉพาะบนตัวอุปกรณ์ Apple ใช่ไหมคราวนี้มาฟังบนคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับเมื่อตั้งเสร็จเรียบร้อยก็กดเปิดนะครับ พี่ก็ขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะครับ กดยอมรับครับก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะครับ นี่แล้วนะครับ คราวนี้ก็กด sign in ครับsign in เลยให้เรานะครับใส่ตัว account ตัว Apple ID ของเรานะครับ ที่ผูกกับ Apple Music นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับให้กด continue นะครับ continue ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะทำการให้ยืนยัน password นะครับ รหัสผ่าน 6 ตัวนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ก็กลับมาที่ iPhone ของเรานะครับ แล้วก็เอาหมายเลขนะครับ 6 หลักตรงนี้มาใส่นะครับ เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของของเรานะครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับดูด้านซ้ายมือด้านล่างเห็นไหมก็จะมีในส่วนของการเรียกว่าอัปเดตข้อมูลนะครับ ที่เราเชื่อมต่อนะครับ ว่าเราฟังเพลงอะไรนะครับ ดาวน์โหลดนะครับในตัวของ Library ของเรานะครับ แล้วก็ตัว playlist ของเราด้วยนะครับทำให้เวลาเราฟังเพลงนะครับ เราสามารถมาฟังเพลง playlist ต่อเนื่องได้เลยนะครับทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งสำคัญก็คือถ้าเรายิ่งฟังเพลงในตัวของ Apple Music เยอะๆนะครับ เราก็จะสามารถทำให้ Apple Music เรียนรู้ว่าเราชอบเพลงสไตล์ไหนนะครับ เขาจะได้แนะนำเพลงให้เราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคในการฟัง Apple Music นะครับบนคอมพิวเตอร์นะครับทั้ง Windows 10 และ Windows 11 นะครับ ใครที่ใช้งาน Apple Music อยู่นะครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับพี่ก๊อฟมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่พี่ก๊อฟใช้เองและอยากแนะนำบอกต่อนะครับก็คือ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ไอทีต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับซึ่งต้องบอกว่าโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนของเรานะครับเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคชั้นดีนะครับเพราะว่าเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะพกไปเหมือนเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายครับเข้าห้องน้ำยังพกไปเลยนะครับมีผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยสกปรกมากกว่าโถส้วมถึง 10 เท่านะครับเราจึงจะต้องมีหาน้ำยาทำความสะอาดที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออย่างชั้นดีนะครับปลอดภัยด้วยนะครับอันนี้ก็คือ CLEAN ตอบโจทย์เลยเพราะนอกจากทำความสะอาดแล้วยังสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้นะครับทำให้ทำความสะอาดชั้นลึกเลยนะครับมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่ๆนะครับต่อมาก็คือความสะดวกครับสะดวกก็คือเป็นขวดขนาดเล็กพกพาง่ายมาพร้อมกับผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แถมในชุดนะครับวิธีการใช้งานก็แค่ฉีดลงไปในผ้าครับ อย่างเงี้ยฉีดลงไปนะครับแล้วเราก็นำมาเช็ด อย่าไปฉีดลงไปในตัวอุปกรณ์นะให้ฉีดบนผ้าและนำมาเช็ดนะครับทำความสะอาดนะครับเช็ดไม่ว่าจะเป็นหน้าจอทำความสะอาดนะครับหรืออย่างเช่นในการก็คือตัวนี้ Apple Watch นะครับอย่างนี้เราก็เช็ดได้ทำความสะอาดได้นะครับสะดวกกันในการใช้งานครับพกพาง่ายน้ำหนักเบาด้วยนะครับและสิ่งสำคัญจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับปลอดภัยยังไงเพราะตัวนี้ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ 99.9% มั่นใจได้ว่าปลอดภัยกับผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานผู้ใหญ่ที่แพ้ง่ายหรือเด็กนะครับอันนี้เราบางครั้งเนี่ยเราจะให้สมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ตให้คุณลูกเล่นนะครับเราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดใช่ไหมครับนำตัว CLEAN เนี่ยไปเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับและไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่นนะครับบางคนเนี่ยเวลาใช้งานสารสกัดธรรมชาติแล้วจะพบว่ามีกลิ่นที่อาจจะรุนแรงนะครับต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีให้เลือกถึง4กลิ่นด้วยกันเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมิ้นท์กลิ่นตัวดอกไม้นะครับกลิ่นซากุระและก็กลิ่น cool water นะครับเราเลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับพี่ก๊อฟใช้เองแล้วมั่นใจว่าดีจริงนะครับพี่ก๊อฟเลยนำมาจัดจำหน่ายผ่านแฟนเพจ Catch5 นะครับแล้วก็ Catch5 Shop ใน Shopee นะครับสามารถไปกดลิงก์ดูด้านล่างได้ครับก็ทุกคำสั่งซื้อนะครับจะเป็นการร่วมสนับสนุนช่องของเรานะครับในการพัฒนาคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับอยากขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks นะครับและกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ